สบายดีพี่น้องนี่ก็จะเป็นผ้าเวนนะพี่น้องตาย่คะนะคะต่วเวนกำลังจะตกดินพรอมกำลังตะเวนแดงเนาะ มาหาพักขี้ส้มเมื่อแกงเสือปลาขอใหญ่นะหน้าตาพักเุาก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องเนาะแกงเสือปลาในแซ่บไปง้าไปยังนักภาพทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีเมิร์สทุกคนมื้อนี้จะมีสิผาพี่น้องทุกคนมาเบิ่งเขาโคบปลาพี่น้องเนาะมื้อนี้แมวแมวสร้างปลามาโคก้าเกมแจกพวกเฮ็ดบุญฮาโพนะพี่น้องน่าได้ปลาเช้าห้ารูนอเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันพี่น้องหอนเฮิดแล้วนะเนาะพี่น้องมันเห่า ห้ากับกำลังข้าเดียวโค้พี่น้องเอ้การเพื่อการมั่นเนาะมามาพี่น้องโค้ปลา่เาออไปกิน้นาพเอมมือเอานคอยได้เม่าเริ่ซื้อปลานี่จ้นน่ะโอ้ปลาดอกาาลูพี่น้อง โลนึงสี่สิบพันไปในค่ำโลนึงสี่สิบนมดม้านล้านนึงไปท่ไงเงินล้านกี่โลี่ยไปหาเท่าไรใครน้อยก็ยังไม่ได้ท่าไงเงินล้านกี่ตลอดมืไปไนเงินล้านกี่ธรรมดาไม่ได้ห้ามอย่างนี้โต้หแซ่บไปแซ่บ แมาเด้อพี่น้องเด้อกำลังการคปลาตอนนี้เนาะปลาช่างมากนะเขาออกมาฮือมาไ้อีปเขาก็มู่ลายมือนหรนกับคเราบอมาหุงนะไม่มีแล้วกัไม่มีละนะนีจอเดี๋ยวแพ้ปะเดี๋แพ้เดี๋ยันไว้นถึงไม่ชื้อเล้ไม่ชื้อกรยาแล้วอ่ะ การมุกขมุมพี่น้องเอ้ปาตัวนั่งเ็าไว้ปาตินาได้เลยาหัวหัวหวหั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 วเัวหัวหัวหั้หัวหัวหั้อาวอัวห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 ัววหั้หักหัวห้วันหัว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 หัเหัวหัวหัวหัน เฮ็ดเครื่องบุญแล้วก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพร้อมพี่น้องป่านี่เนาะเฮาก็เฮาสิหามาเพิ่มอยู่นะตัวที่เอามาก้อนนี่แม่นเฮาก็สิเชืรอตู้เย็นไวน้เนาะตัวนี้แม่นกะเก็บไว้ท่าพี่น้องเนาะหลังจากที่โคปลาแล้วก็มากินมาแตงโมพี่น้องเอ้ยโอ้ยมาแตงโมหวานหวานแทบแทบพี่น้องแม่เฮาซื้อมาแต่งมือ่เนาะมากพี่น้องอ่าก็ได้กินมาแตงโมหน่วยนี้แล้วนะปีนี้เนาะ mm hmm. ครั้งทําอิดของปีพี่น้องเอ้ยแม่เฮาซื้อมาแต่งมือ่โน่วย25,000กรี๊ด มาแต่งโมยู่บ้านเฮ้าแม่นท่านในซุกพี่น้องเนาะเขากำลังปูนะกำลังล่ำคืออีกเดือนหน้าได้กินแล้วเนาะตอนเช้ามากับแม่นทนเครื่องขึ้นรถแล้วก็เฮ้าบ้านพี่น้องเนาะเอาไปเพินนพเท้าคนละนะมื้อนี้แม่นเพิ่นเทดเครื่องบุญห่อข้าวต้มขน่มพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังโคกินทั้งนึ้ข้าวทั้งแกงทั้งต้มนะลายย่างเนาะทั้งคเป็ดคไก่ชวนเฮ้าก็มานังกินข้าวปุ้นจักกน้อยพี่น้องนี่ข้าวปุ้น่นเทดน้ำแล้วมีเยอะอพราะเนาะ แล้วก็มาหาพักที่ส้มอยู่แคมทงหน้าแคมบ้าน,นบรรยากาศยำแรงๆตะเวนกำลังจะตกดินรพร่อนกําลังตะเวนแดงเนาะมาหาพักที่ส้มเมื่อแกงเสือปลาคอใญ่นะหน้าตาพักของเฮาก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนนอกแกงเชือปลาี่แซ่บแกงเสือปลาคอเข้าท้าขนาดเนาะ พี่นังนี่ทำงามเาะหาอย่ตามคือหน้ารกนาแก้มบ้าน่ด่ไปเลยเงานแค่น้าง่า เอาวมืดทั้งเก้ทั้งอ้อนเนาะ แล้วตื่นเมื่อเช้ามาเขากับมาลงวัดพี่น้องลงมาทําบุญตักบาตรอยู่วัดถวยา,าวย้าเขาอยู่วัดนะคืนนี้แม่นหน้าเขางันกองบุญอยู่วัดพี่น้องเนะาะสามีแม่มไม่ได้ลงมานะกตมีพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นลงมาเต็มโฮแจกเนาะตอนเช้ามากับตักบาตรต่อพี่น้องถว,วายกองบุญนะพี่น้องบ้านเฮาเพื่อนกาลังการซอยเดียเพชรลาเวไลย่างพี่น้องเข้าก้าเกินเฮากะเก่งคือไว้แต่ว,ว่าน,นี่พี่น้องเนาะแล้วก็เข้าลงมาตั้งกองบุญไว้แต่ว่านี่นะมือนี้ก็มาจัดแจงตัวของมือนี้นะพี่น้อง มื่อนี้แม่นเฮาก็ได้เฮ็ดบุญแจกข้าวถึงผู้เท่าผู้องเฮาที่เสพไปในสซงดำหน้านั้นพี่น้องที่จะมีเอาลงนะมาปีนี้ก็เฮ็ดบุญแจกหาเพิ่นเนาะตื่นมเมื่อเช้ามากระการแจกผ้าข้าวแต้เช้าพี่น้องเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็ลงมาลายเลยนะมื่อนี้ก็มาซอยเดียวเฮ็ดผ้าข้าวเนาะทางเฮือนโควัดแม่นเพื่อนกำลังกระเก็บอาหารเช้าเนาะเกยมผ้าข้าวอาหารหลายอย่างใส่ผ้าข้าวนะหรือว่าผ้าเวนะนะแล้วเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็ลงมาลายอยู่นะ เดี๋ยวจะมีสิภาพไปรอบเิื่อภาพบรรยากาศแถววัดเนะาะเอากะกะเกมทั้งนมทั้งข้านมน้ำข้าวเงินมาป้อนบ้าน,านตอนเช้านะมีเท้าพ่อแม่ลุงป้าเอาอาพูนยาตาหน้าเฮากระมาสวยร้ายคนไปนอนอกะกำลังการวุ่นๆเลยเ เซลมีกัเนได้ก็เกมครึ่งป้อนบ้านของจะมีแล้วเรีบเยบร้อยพี่น้องอกเกมใส่บ้านแล้วนะแล้วก็ต่อมากระมาณตักบ้านนุ๊ก ปอนบาสแล้วแลมาปอนบาสบอลพี <Jonas> ่น <ctions> ้องเนาะยันน้ำทายยันน้ำ

ู้ที่ปนบัตแล้วกันนังครับยากน้ำไปน้องเนาะไปบเอาไ้นองนเขา่างลาไปบุษาเอา้เอาไว้ยันมายันบบาที่ื้อเป็นงซื้อโอมาต่ยาน้ยาก

พอนบานแล้วก็มาย่อผ้าข้าวขึ้นถวายพน้องเ็ะเนะคสบายดีพี่น้องนี่ก็จะเป็นพาเวนนะพี่น้องเที่ยวท่าได้จะไม่มีถ เอาไปใส่แดเออเอา วัน้นเป็นท่าน้อยนะเดียวข้าวทาน้อยเนาะ Hãy subscribe cho đi rồi đi Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn gì một gì

พิลาศแต่งเตให้นวดผมแต่งเก็บมาเก็มาโอหวโตอโตธรรมาสมบุตษาาสงัญญ <dles> ัพ <Darwin dit> ันตพัตตาลีจะไปเวลาลี ปังฑะวลังกับปายลูกขังปิณีปตังปิโคสังกสาโอนุชนยมาสาธุโนพันติสีปิโคสังโคอิมานีปัจจานีจับปริวาลานีสาิกานันตุ อามาตังเจวามาตาปิตุอาติญาณัทตาสุขายาคาเตปัญญเจริญพขน้อยทังหายเจ้าทั้งหายขอน้ถวายสมังสุคุลังสัพพะโลกง โภนนาาาบบกกกุเเิิอทรงลังขึ้นมาแต่วัดแล้วก็ตอนเทงมาแม่นเฮากินข้าวกับตำมะฮุ่งกับปิ้งปลาพี่น้องมามายิงปลาตัวบักใหญ่เนาะเดมกระโต๊ปลาตึกมาตตาพายพุดละพี่น้องเนาะปลาธรรมชาตินะกินตำมะฮุ่งกับปิ้งปลาข้าวท้าขนาดพี่น้องเลย